สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาถึง question ที่ 3 ของเราแล้วนะครับก็จะอยู่ในเรื่องของตัว line integral นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูที่ข้อที่ 1 กันนะครับ ข้อที่ 1 ตรงนี้เขาบอกว่ากำหนดเส้นโค้ง C นะครับ rt เนี่ยเท่ากับ2 cos t 2 sin t แล้วก็ t นะครับตัวเนี้ยมันทำให้เราสามารถบอกได้ว่าตัวเนี้ยของเราเนี่ยก็คือค่าของตัว x นะ ค่าของตัว y แล้วก็ค่าของตัว z นะครับ นี่คือค่าของ x y แล้วก็ z นะครับโดยที่นะครับ0น้อยกว่าเท่ากับ t น้อยกว่าเท่ากับ2พายตัวนี้ก็คือขอบเขตนั่นเอง นะครับก็จะมีขอบเขตบนกับขอบเขตล่าง นะครับจงหาค่าของนะครับ line integral ตัวนี้นั่นเอง 2x dx นะครับ x dy บวก z dz นะครับ จากตรงนี้นะครับเขามีให้เส้นโค้งมาให้เดี๋ยวเราจะทำการแปลงนะครับ x y แล้วก็ z เนี่ยให้อยู่ในรูปของตัวแปร t ให้หมด นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการอินทิเกรตตัวแปร t ครั้งเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบเขตเขาก็ให้มาแล้วก็คือ0ถึง2พาย นะครับเราไปขั้นตอนการแปลงกัน นะครับ สำหรับในข้อที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแทน นะครับ x ก็คือเท่ากับ2 cos t ครับ y เท่ากับ2 sin t ครับแล้วก็ z เท่ากับ t นะครับซึ่งตรงนี้มีการหา dx dy แล้วก็ dz ด้วยดังนั้นเราก็จะมาดิฟต่อ นะครับตัวนี้2 cos t เราก็ดิฟ cos t นะครับดิฟ cos ได้ลบ sin ก็คือได้ลบ2 sin t dt นะครับ dy อันนี้คล้ายๆกันเลยดิฟ sin ได้ cos นะครับได้2 cos t dt นะครับส่วนตัว z ของเรา dz ก็เท่ากับ dt นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้นะครับค่าที่เราเอาไปแทนในตัว line integral แล้วดังนั้นในข้อนี้ของเรา line integral บนเส้นโค้ง c เนี่ย 2x dx บวก x dy นะครับบวก z dz นะครับเราก็จะแปลงได้ z dz นะครับ อย่างตัวแรก นะครับก็ 2x ของเราก็คือ2 cos t นะครับ dx ของเราก็คือลบ2 sin t dt นะครับ บวก นะครับ ตัวนี้ ใช้รวดเดียวได้เลย บวกด้วย x ก็คือ2 cos t dy ก็2 cos t dt นะครับแล้วก็ z dz ก็คือ z เป็น t แล้วก็ dt นะครับตรงนี้นะครับขอบเขตก็คือ0ถึง2พายตามตัวโจทย์ได้เลย เราก็จะมาจัดรูปกัน ตัวนี้เนี่ยก็จะต้องพึ่งสูตรของตัวตรีโกณกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัว cos t แล้วก็ sin t นะครับ2 cos t sin t เนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราเปิดดูในสูตรตรีโกณมันจะเป็น2 sin t cos t นะครับตัวนี้มันจะรวมกลายเป็น sin 2t ได้นะครับแปลว่าตัวเลข2เนี่ยที่มันเหลืออยู่ก็จะมี2ตัวด้านหน้าแล้วก็ตัวลบตรงนี้นะครับเราก็จะรวมเป็นลบ4นะครับ sin 2t ครับ เดี๋ยวโน้ตไว้นิดนึงตรงนี้นะครับ sin 2t เนี่ย มีค่าเท่ากับ2 sin t คูณ cos t นั่นเอง นะครับตัวนี้ว่าทำไมนะครับที่ไฮไลท์ถึงเปลี่ยนมาเป็น sin 2t ได้ นะครับส่วนด้านหลัง นะครับตัวถัดมาตรงนี้เดี๋ยวเราดึง dt ไว้ด้านหลังสุดนะครับตัวนี้2 cos t 2 cos t นะครับจะรวมกลายเป็น4 cos กำลัง 2t นะครับแต่ตัวของ cos กำลัง2เนี่ยก็จะมีสูตรเหมือนกัน นะครับที่ใช้ในการแปลง นะครับจะเป็น2 cos กำลัง2โน้ตอีกสูตรหนึ่ง2 cos กำลัง 2t นะครับ จะมีค่าเท่ากับ cos 2t บวก1ดังนั้นนะครับตัวนี้มันจะมี2เหลืออยู่1ตัวที่ไม่ได้ไฮไลท์ นะครับก็จะเป็นบวก2แล้วก็เป็นวงเล็บครับ ก็จะเป็น2 cos กำลัง 2t เนี่ยก็คือกลายเป็น cos 2t บวก1ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยบวก t ด้านหลัง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคุมด้วย dt ที่เราดึงออกไปนั่นเอง นะครับตรงนี้เนี่ยที่เราจะต้องนะครับมีการ ทำไมต้องแปลงด้วยสูตรตรีโกณเพราะว่า1เลยเนี่ยนะครับตัว cos กำลัง2ของเราเนี่ยไม่มีสูตร นะครับหรือ sin คูณ cos ตัวนี้เราก็ไม่มีสูตรด้วยเราจะต้องยุบให้เหลือแค่ sin อย่างเดียวหรือ cos อย่างเดียวแต่มุมเนี่ยสามารถไม่ใช่ t ได้เป็น 2t 3t อะไรอย่างเงี้ยมีค่าคงที่มาคูณกับ t เนี่ยเราสามารถ integrate ได้ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ integrate รายตัวกันนะครับ ก็ integrate sin นะครับ ก็จะได้เป็นลบ cos ดังนั้นก็จะกลายเป็น4ลบ4นะครับ ลบ cos ลบลบกลายเป็นบวกนะครับ เราก็เลยตัดลบทิ้งตัวนี้ cos 2t นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่าลืมต้องมีส่วน 2 ด้วยก็คือมาจากการที่ นะครับ diff 2t ตัวนี้นั่นเอง นะครับ จริงๆมันจะเกิดจากการแทนค่าตัวแปร u นะครับ แล้วก็ตอน diff 2t ตัวนี้ก็คือมีส่วน 2 มาด้วย ต่อมาครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรากระจาย 2 กันเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการ integrate cos จะได้ sin นะครับ sin 2t ตัวนี้เหมือนกันครับ ต้องส่วน 2 ด้วย แล้วก็ 2 ตัวนี้คูณกับ 1 นะครับ แปลว่าได้ 2 แล้ว integrate ก็จะได้เป็น 2t นะครับ บวก t กำลัง 2 ส่วน 2 ครับ ขอบเขต 0 ถึง 2 พาย ครับแทนค่า 4 cos ครับตัวนี้เดี๋ยวเราตัด 4 ได้นะครับ ตัดเหลือ 2 นะครับ cos ตัว t ใส่แทนค่าลงไปจะได้เป็น 4 พาย นะครับ บวก sin 4 พายนะครับ บวก 4 พาย บวก 4 พายกำลัง 2 ส่วน 2ครับ ตัวนี้คือวงเล็บ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ต้องมีแทนค่า 0 ด้วย นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 2 cos 0ครับ บวก sin 0นะครับ บวก 0 บวก 0ครับ cos 4 พายนะครับ เวลา cos เลขคู่พายจะคิดเหมือน cos 0นะครับ ก็คือจะได้เป็น 1 ดังนั้นตัวนี้ได้เป็น2คูณ1ก็คือได้2นะครับ sin 4 พายตัวนี้ก็ได้เป็นเหมือน sin 0เลยก็คือได้0นั่นเอง นะครับ ก็จะบวก4พาย ครับด้านหลัง 2 ตัดไปก็จะเหลือบวกด้วย2พายกำลัง2นะครับ ลบกับนะครับ cos 0ได้ 1 ก็คือลบกับ2นะครับ sin 0ได้ 0 ดังนั้นข้างหลังได้ 0 0 0 หมดเลย
คำตอบของเราก็จะเหลือ นะครับ4พาย บวก2พาย กำลัง2เท่านั้น
ในข้อที่2นะครับ โจทย์เขากำหนดให้ f ของเราเนี่ยนะครับมีค่าเป็นดังนี้นะครับ มี yz xz บวก 2y xy บวก 2z นะครับ และ c นะครับเป็นเส้นโค้งจากจุด 110 ไปยังจุด 212 นะครับ จงแสดงว่า line integral ตัวนี้นะครับเป็น independent of path นะครับ และหาค่า integral ดังกล่าวนะครับ ดังนั้นตรงนี้เวลาที่เราเช็คว่าเป็นอิสระบนวิถีเนี่ยนะครับ เราจะเช็คโดยการใช้ curl f นะครับ ก็คือ f ตัวนี้นะ เช็ค นะครับ หา curl f กัน ครับเราก็ต้องตั้งเมทริกซ์เลย นะครับ I J K นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ diff นะครับมี diff เทียบ x diff เทียบ y แล้วก็ diff เทียบ z นะครับ อันแรกของเรานะครับ y z นะครับตัวนี้เป็น x z บวก 2y นะครับ x y บวก 2z ดังนั้นนะครับตรงนี้ใช้วิธีการปิดนะครับปิดแถวปิดหลักเหมือนเดิม ครับตรงนี้ ครับตัวนี้ดังนั้น ครับเราก็จะทำการคูณทะแยงลงลบคูณทะแยงขึ้น ครับคูณทะแยงลง ก็จะเป็น diff เทียบ y นะครับ x y diff เทียบ y จะเหลือ x นะครับ แล้วก็ด้านหลัง 2z นะครับแต่เรา diff เทียบ y เพราะฉะนั้นได้0นะครับต่อมาคูณขึ้นนะครับใส่ลบไปก่อน แต่เราคูณขึ้น นะครับตัวนี้ diff เทียบ z นะครับก็คือจะ diff ตัว xz ตัวนี้เทียบ z ก็คือ z ตัวนี้จะได้1ดังนั้นก็จะเหลือ x นะครับส่วน 2y ตัวหลังไม่มี z ดังนั้นได้0ไป นะครับจะเหลือเพียงแค่นี้ ต่อมาเราขยับต่อครับไปที่ตัวกลาง อย่าลืมต้องมีเครื่องหมายลบเปิดวงเล็บก่อนนะครับเฉพาะตัวกลาง ต่อมาตรงนี้เรา นะครับ คูณลงนะครับ diff เทียบ x ก็คือจะ diff x y ตัวนี้ diff x ได้1ไปจะเหลือ y ตัวเดียว นะครับ 2z ไม่มี x diff ได้0ไป ต่อมาเรา ขึ้นครับใส่ลบก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเรา diff ขึ้นกัน yz diff เทียบ z นะครับ diff z ได้1เหลือ y ตัวเดียว นะครับ ขยับไปที่ชุดสุดท้ายกัน นะครับตอนนี้เราคูณลง นะครับคูณลงก็จะเหลือ z นะครับ คูณขึ้น นะครับอันนี้ diff เทียบ y นะครับก็จะเหลือ z เหมือนกัน นะครับดังนั้นตรงนี้ เราจะได้ว่าเป็น0 0 0 ครับนะทั้ง3ช่องเลยเป็น0หมดเลย นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหา curl นะครับแล้วได้ออกมาเป็น0 0 0ออกเลยแบบนี้ นะครับเราจะสามารถบอกได้ว่านะครับ การอินทิเกรตบนเส้นโค้งเนี่ย f dr นะครับเป็นอิสระ นะครับกับวิถี ครับหรือเป็นอิสระบนวิถีก็ได้นะครับหรือเป็น independent of path หรือ path independent ก็ได้นะครับตัวนี้ นะมันสื่ออันเดียวกันหมดเลย นะครับต่อมาเราจะต้องมาหาค่าการอินทิเกรตบนเส้นอันนี้นะครับซึ่งโจทย์เขาก็มีกำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมาให้ซึ่งเขาไม่ได้ให้จุดมานะครับตัวนี้มี110แล้วก็212ตัวนี้ เราจะหาค่าของ integral ตัวนี้นะครับ โดยการหาตัวฟังก์ชันฟรีนะครับ ที่เราเรียกกันว่า potential function นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการหานะครับตัว phi x y z ตัวนี้กันนะครับ ที่เป็น potential function นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ integrate ตัว component ของตัว vector f ได้นะครับ แบบไล่ component เลย component ที่ 1 เรา integrate diff integrate เทียบ x นะครับ component ที่ 2 integrate เทียบ y แล้ว component ที่ 3 integrate เทียบ z นะครับ ดังนั้น เราจะเอา y z นะครับ integrate เทียบ x นะครับดังนั้นตัวนี้จะได้เป็น x y z นะครับ และบวกด้วยฟังก์ชันของ y กับ z ครับ ตัวนี้ ต่อมา component ที่ 2 ของเรานะครับ จะเป็น xz บวกด้วย 2y component ที่ 2 จะ integrate เทียบ dy นะครับ ตัวหน้าไม่มี y เลยก็จะกลายเป็น x y แล้วก็ z ตัวด้านหลังครับเป็น 2y กำลัง 2 ส่วน 2 บวกด้วย gxz นะครับ component สุดท้าย xy บวก 2z นะครับ dz ก็ตัวหน้า xy ไม่มี z ก็ติด z เพิ่มนะครับ x y z ด้านหลัง 2z นะครับ ก็จะ integrate เทียบ z ก็เป็น z กำลัง 2 ส่วน 2 ซึ่งตัวนี้มี 2 คูณอยู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกด้วย h x y หลังจากที่เรา integrate 3 component แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีตัวร่วมกันอยู่นะครับ ก็คือ x y z x y z ตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาเขียนนะครับ ตัวฟังก์ชันฟรีของเราได้แล้วคำตอบของเราก็คือเอาตัวที่ซ้ำเนี่ยมาเขียนแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวที่ไม่ซ้ำก็เขียนต่อต่อบวกบวกกันได้เลยนะครับ ก็ดังนั้นก็จะได้เป็น x y z นะครับบวก y กำลัง2บวก z กำลัง2แล้วก็บวกค่าคงที่ 4 ไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย2ตัด 2 กันอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ potential function ตัวนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถบอกได้ว่านะครับการ integrate บนเส้นของ f.dr ตัวนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ integrate d phi ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของข้อนี้นะครับ 110 110 กับ 212 นะครับ ที่เป็นจุดสิ้นสุด ดังนั้นตัวนี้ integrate แล้วก็จะได้เป็น phi ออกมานะครับ แต่เดี๋ยวเราแทนค่าจุดกัน นะครับตัวฟรีตัวนี้ก็คือเราไปเอาที่เราเนี่ย integrate ขึ้นมาได้นะครับ ที่เราเขียนตรงนี้เอามาใช้ นะครับก็จะเป็น x y z บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2บวก4นะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะแทนค่าจุด ปลายลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ลบกับจุดตั้งต้นนะครับ การแทนค่าจุดปลายก็คือจุดด้านบน นะครับ2 1 2 ตัวนี้หมายความว่า x เป็น2นะครับ y เป็น 1 แล้วก็ z เป็น 2 นั่นเอง นะครับเราก็แทนค่าลงไป ครับ2 1 2 บวกกับ y ครับก็คือ 1 ยกกำลัง 2 z ก็คือ 2 กำลัง 2นะครับบวก 4 ตัวนี้ก็คือ จุดปลายนะครับลบกับการแทนค่าจุดตั้งต้นนะครับ x เป็น 1 y เป็น 1 z เป็น 0นะครับ1 1 0 บวก 1 กำลัง 2 บวก 0 กำลัง 2 แล้วก็บวก 4นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราทำการคิดเลขกันเนี่ย 4 จะตัดกันอยู่แล้ว นะครับก็จะมีตรงนี้ 1 ตัด 1 นะครับแปลว่าด้านหลังเนี่ยวงเล็บหลังเนี่ยหายหมดแล้วเพราะว่าตัวอื่นมันคูณด้วย0นะครับเราก็จะเหลือคิดตัวหน้าอย่างเดียว นะครับ2คูณ2เป็น4บวก2กำลัง2เป็น4นะครับคำตอบก็คือเป็น 8 เลยนั่นเอง